อ่ามึงรู้ไหมว่าพี่เจมส์ก็เคยติดมาแล้วแต่ว่าเขาไม่รู้
ของตอนยอนขอให้หาย
หายสิบสิบสี่วันกักตัวแต่ป๊อปเนี่ยนี่ดมมาเป็นปีแล้ว
แล้วนี่ไปเที่ยวกับใครพูดไปเที่ยวกับใคร
แล้วเผื่อ เออใครพูดเลย
เที่ยวกับกระเทยด้วยกันเจ้า
เอา นี่ไปเชียงใหม่มา
เลิกลาก
นี่ไปเชียงใหม่มาตอนนี้เชียงใหม่ดีมากอากาศดีมาก
เห็นภาพแล้วคือได้ได้ได้ไปมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีเลยทุกอย่างโอเคพี่เที่ยวแบบเออมาธรรมชาติ
เข้าใจ
ไปไปแบบไปเดินที่แถวแถวแม่กำปองมา
อู้ แล้วบรรยากาศดีไหมกลิ่นดีไหมแถวนั้นอ่ะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีคือแบบบรรยากาศขาวแล้วก็ไม่เหม็นเขียวแล้วก็มีแบบ ไม่ได้กลิ่นน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศอะ
นึกออก แต่แต่สมมุติถ้าเป็นเนี่ยถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นชานะก็จะไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยกลิ่นก็จะเหมือนเหมือนเดิมเพราะฉันใช้ป๊อปขวดเดิมอยู่ เนี่ยสมมุติถ้าฉันต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วต้องมีหน้ากากออกซิเจนอะ สายที่ต่ออะมันต้องมีพ่วงเป็นป๊อปเข้าไป
อีตอนมึงรู้ปะ ท่าทางการพูดกับหน้ามึงอะเริ่มเหมือนพี่สไปซ์ไปเรื่อยๆแล้วเว้ย
เออ น่ากลัวมากแม
อยู่ด้วยกัน่ เกินอะ
อยู่กันเยอะเกินสองคนนี้ฮะ
อยู่กันเยอะเกิน
นี่ก็ นี่ก็นี่ก็เริ่มรู้สึกจริงๆเริ่มรู้สึกตัวแล้วในช่วงหลัง
นี่นี่ เดี๋ยวกลับมาถ้าหลังจากฟาโรห์หายเราไปกินหมูกระทะร้านนี้กันร้านอีบูม
กินหมูกระทะกินหมูกระทะมากเดี๋ยวขอหายก่อน
ร้านอีบูมหมูกระทะ
ที่สุด แล้วร้านประดิ อุ้ย หายไปไหนอะ
ปดิน่าสนใจนะ
ประดิน่า
หมู
ปาดิ
สนใจ
กระทะหน้า หมูกระทะต้องปฏิพัฒน์อร่อยมาก
ปาดิ ปาดิ ก็ปา
ไปดิ
ประดิ
ดิเลย
ก็ไปดิ
กับประดิ
ปาดิเลย ก็ปาดิเลย
ก็ไปดิ มีน้องถามว่าป๊อปอ่ะอ่ะให้ความรู้น้องๆกันหน่อยมีน้องถามว่าป๊อปคืออะไรคะ
ก็ไปดิ
ป๊อปเป็น
อ่ะ
พี่ต่อน
ดาราหญิงที่ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์บ่อยมากนะคะ
นั่น
ไม่ใช่ป๊อป
คุณ
ป๊อป
คือนักร้องวงแคลอรี่บาบา
นั่นป๊อป
ไม่ใช
อ๋อโอเคร้องเพลงเพราะมาก
่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ป๊อปคือแนวเพลงค่ะ
ป๊อป
แนวเพลงค่ะ
เพราะว่าการที่
ไม่ใช่ค่ะ ป๊อปคือถ้าตามหลังด้วยคอนคือขนมค่ะเป็นป๊อปคอร์นค่ะ
ไม่ การที่เขาบอกว่าดมป๊อปเนี่ยเป็นเพราะว่าไอตอนยอนอ่ะชอบเปิดเพลงของพวกแบบ Taylor Swift
แต่ดมฟ้า
ของอะไรเงี้ยแล้วดมแต่ไม่ฟังนั่งดม
อ้อ ใช
Taylor Swift นั่งดมกับมิกาเซ่อย่างเงี้ย
่ ใช่เป็นเป็นลักษณะเป็นลักษณะการรับ การรับสัมผัสแบบใหม่คือเราไม่ใช่ฟังเพลงแล้วแต่เราเป็นดมเพลงดมแนวเพลง
ใช่ ใช่มันดมเพลงดมเพลงกินเสียง
เออ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
่
มอง
ใช่
รสชาติอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้น
เออ
ถูกต้อง
เพราะตอนเขา
ถูก
เออ
เขาไปแบบแล้ว
ต้อง
เออแต่เมื่อกี้
ใช่
พี่ฟาพี่ฟาโรห์บอกพี่ตอนยอนพูดว่าป๊อปอยู่ในขวดทำไมเพลงไปอยู่ในขวดคะน้องถาม
ลักษณะเมื่อก่อนเนี่ยเพลงมันจะถูกบรรจุเป็นอัลบั้มเป็นไฟล์
เมื่อกี้
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันนวัตกรรมแบบใหม่เขาลองเอาเพลงอะแนวเพลงไปบรรจุลงในขวดแล้วค่ะคุณอาจจะใช้สายสายหูฟังเนี่ย
เออ ตอน
เสียบเข้าไปขอดที่ขวดก็ได้
ตอน ไหนๆมึงก็เป็นแบบเขาเรียกว่า
เออ
แบบ เกี่ยวกับด้านศัพท์ของแบบเกย์ใช่ไหม ใน TikTok นี่คือมึงรู้เรื่องศัพท์เกย์ศัพท์สมัยใหม่เยอะมากท้าทายกับน้องชายดิฉันหน่อย
อืม เจ้า
คุณพร้อม้
ได ได้
ยังไง
ก็เป็นการโปรโมทช่องทาง
มา
TikTok ของคุณด้วย
ได้ เมื่อล่าสุดที่ผ่านมามันมีมันมี ช่วงนี้เนี่ยนางงามกำลังมาแล้วก็มันมีประเด็นขึ้นมากับคำว่ามั่นหน้ามั่นใจ
เออ
อ่ะ ตอนยอนจะ challenge พี่พร้อมเอ้ยไม่ใช่พร้อมน้องพร้อมเพราะว่าเขาเด็กกว่าเราเนาะอ่ะว่า ความแตกต่าง what is the difference between มั่นหน้ากับมั่นใจ
เออ น่าสนใจเนาะ
มั่นหน้ากับมั่นใจ เออ
คำว่ามั่นหน้ากับมั่นใจแตกต่างกันอย่างไร
ใช่
มั่นหน้าเหรอ มั่นหน้าแบบอาจจะเป็นแบบ มั่นหน้าอาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้ว่า รู้ว่าตัวเอง รู้ว่าตัวเองแบบ ไม่สวยหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็แบบแสดงออกไปว่ามั่นใจแบบแบบ
เออ
ตรงๆอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่า
เออ
แต่นี่มั่นหน้านะ
อันนี้คือมั่นหน้านะ
เอาแค่มั่นหน้าก่อนนะ มั่นหน้าให้ความหมายว่าแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่
อ่ะแล้วมั่นใจ
อ่ะแล้วมั่นใจ
มั่นใจคืออาจจะเป็นอาจจะเป็น อาจจะเป็นเรารู้ว่าเราดีในระดับหนึ่งแล้วเราก็แบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรนะยอมรับ ว่า
อ๋อ
อ่าว่าตัวเองแบบ มีเท่านี้แล้วก็แบบโอเคไปต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เออ
ข้าน้อยเชื่อว่า
เออ
ทั้งห้อนี่
ทุกคนในฮอนี้งง
งงคือกันน้อย
อ่ะ ถ้าถ้าถามฟาฟารู้สึกว่า
อืม
คำว่ามั่นหน้ากับคำว่ามั่นใจมั่นหน้าคือความมั่นใจที่ส่งผลในมันคือความมั่นเหมือนกันเว้ยแต่ว่ามั่นหน้าจะเป็นเชิง
อืม
negative มากกว่า
ถูกต้อง
ใช่
มักกับการ negative เช่นแบบมึงทำมึงไปแย่งผัวชาวบ้านมึงมั่นหน้านักหรอ
เออ
แต่สมมุติว่ามึง
ใช่
โหบอกว่า มึงขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจอ่ะมันจะเป็นเชิง positive สมมติว่ามึงก้าวขึ้นมาอย่างมั่นหน้าแปลว่าไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ดีแต่พอมึงก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจแปลว่าไอ้เนี่ยดีเพราะ
เออ ถูก ใช่
มันเหมือน
ถูกต้อง
งั้นแล้ว
เหมือนเหมือน
มันมันเป็น negative
เช่นแบบ
มันเป็นแบบ
กับ positive
แหม เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นสมมติว่าเฮ้ยฟาโรห์เป็นคนพูดจาฉะฉานดูมั่นใจในตัวเองดีมาก
มัน
เออ
เออ
กับ
ถูก
ถ้าเป็นมั่นหน้าคือแบบอีดอกผิวก็อย่างนี้ใส่เสื้อสีแดงมั่นหน้าเนาะอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่าแรงมาก
แรงมากหมายถึงยกตัวอย่างของมึงอะแรงมาก
ถูกต้อง ถูกต้องก็คือนั่นแหละมั่นหน้ากับมั่นใจต่างกันมั่นมั่นหน้าเนี่ยจะจะเป็น
อ่าน โอเค พี่ว่าพร้อมพอพร้อมได้ อะ
ไม่ผมผมรู้สึกว่ามัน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 จะใช้แบบมันจะใช้แค่แบบเป็นจริงๆความหมายมันมันใกล้เคียงกันแต่ใช้แบบเป็น negative positive มากกว่าอย่างเงี้ย
มันมันน่าจะ ใช่ใกล้เคียง แต่เฉดเฉดของมันเฉดของความหมายเนี่ยต่างกัน มันน่าจะออกเชิง negative มากกว่า มั่นใจจะเป็นเชิง
เออ
positive และก็มันมีตำนานของของของกระเทยนี่แหละ
เออ
ที่เขาเขาพูดว่า
จริงเหรอ ยังไง
มึงมันหน้ามั่นใจหรอ มารวมกันมารวมกันเป็นคำเดียวคือมั่นหน้ามั่นใจต่อกันเนี่ย
เออ
ก็จะได้เป็น feel แบบ negative
ไม่แต่ในคลิปกระเทยวันนั้นน่ะในคลิปกระเทยที่เป็นต้นสาเหตุเนี่ยเขาไม่ได้พูดด้วย
ไปเลย เออ เออ
ด้วย attitude นี้
ด้วยความบวก เออ
พี่อยากรู้ attitude จากคลิปเลย <laughs> เข้าใจเข้าใจเรื่อง
เขาพูดเข้าใจ
เข้าใจว่ากูส่งอะไรไปให้
เข้าใจนี่ชีพูดแบบนี้เลย
เออมาถ้าพร้อมแล้ว
ชีพูดแบบ
สามสองเขาจะเขาจะวิ่งมาเขาจะวิ่งเข้ามาสามสองหนึ่ง
มึงมันน้ำมันใจ ชีแบบนี้ชีแบบมึงมันน่ามั่นใจหรอ
ชอบอ่ะมึงมันนามันใจอ่ะ
เออมึงมันน่ามั่นใจหรอ
แต่ถ้ามันหน้ามันโหนกอะคาริสานะ
เป็นแบบนั้น มันหน้ามันโหนกอันนี้เป็น
ต้องไป
มันหน้ามันหน้ามันโหนก
มันนามันนามันนา ขอบคุณนะคะที่กล้าจะสอนหนู
เออ
เออ
มันดู
เฮ้ยต้องไปหาดูแล้วแหละ
ต้องไปหาดูต้องเรียนรู้
ได้
ทุกคนขาสมควรแก่เวลา
พี่ฟ้า
ได้พักผ่อนกันแล้วทุกคน
จริงเจ้า
จ๋า
พี่ฟ้า
จ๋า
อ่าหมอโทรมาเมื่อกี้หมอโทรมาหมอบอกว่า ผมน่าจะได้ออกโรงพยาบาลอีกประมาณวันสองวัน
โอ้
จริงเหรอ
เร็วมากดีใจด้วย
อีกวันสอง ก็ได้ออกโรงพยาบาลนะ
ดีใจด้วยดีใจด้วยพี่พร้อม
มึงมั่นหน้ามั่นใจเหรอ
<laughs> หมอโทรมาบอกมันจะมันจะไม่ให้ออกได้ไงพี่ผมซัดยามาแล้วประมาณเกือบยี่สิบเม็ดอ่ะ
ใช่
โอ้
กูเดี๋ยวกูก็ตามไปแหละกูเข้าแป๊บเดียวแหละมึงจริงต้องกินยาแบบมื้อละเก้าเม็ดอ่ะ
แล้วก็คือพอพอพอรักษาเสร็จก็ต้องมากักตัวต่ออีกไหม
ใช่
ก็
ใช่
ต้องต้องอยู่บ้านต้องแบบอยู่บ้านต่อ
ถ้า ถ้าเกิด
ประมาณน่าจะ
อีกสิบสี่วัน
ต่อให้ครบสิบสี่วันปะ
สิบสี่วันใช่ต้องให้ครบสิบสี่วัน
เหมือนอยู่โรงพยาบาลมาสามวันแล้วก็ไปอยู่บ้านต่ออีกสิบเอ็ดวันเพื่อเฝ้าดูอาการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ถ้าอยู่โรงพยาบาลสิบสี่วันก็คือสิบสี่วันเลยยาว
อืม ใช่
อ๋อ เออก็ดี
ใช่
อ่าพี่พร้อมของพี่พร้อมก็คือภายในหนึ่งถึงสองวันออกมาได้เนาะของพี่ฟ้าก็หนึ่งถึงสองวันเหมือนกันค่ะ
หนึ่งสองวันออกเหรอพี่
ก็คือออกอะครับ
ตายค่ะ
ของพี่เจมส์ก็เหมือนกันอีกไม่กี่วันก็จะออกแล้วจะเป็นออกลูก
พี่ออกลูกเป็นตัวแต่ตอนยอนออกลูกเป็นไข่
ส่วนของตอน ของตอนยอนอ่ะ
อุ้
ไม่
โหลนึง
ย
เดี๋ยวของตอนยอนอ่ะอีกไม่กี่วันก็ออกอะนะ
ออกอะไร
ออกข่าวเรื่องดมป๊อปอ่ะ ออกแน่
โดนจับ
น่ากลัว
ๆโดนจ้าบ
น่ากลัว
จับ
แต่มันเป็นเรื่องราวดีๆแต่ว่าอย่าอย่าไปเสพติดอืม
แต่ว่า คือพวกพวกเราสี่คนนะไม่กี่วันก็ออกแล้วแต่บางคนเจ็ดปียังไม่ออกเลยนะ
อย่าพูดเรื่อง
จริง
อย่าพูดเรื่องนี้ขอร้องเพราะว่า
อย่าอย่าอย่าพูดเรื่องนี้นะพี่เดี๋ยวเราโดน strike
โอเค
แต่เราจะ
right
เอาไว้ให้เราไปพูดในคลับเอาหรือว่าเออ ไอ้นี่ของเรากันดีกว่า
เออ
Twitter
ที่สุดแต่ทวิตเตอร์เปิดไปนี่ก็ต้องดมป๊อปอีก
มึงเปิดดูของ account ไหนล่ะ
แม่ล่าสุดล่าสุดอ่ะ พูดได้ไหมอ่ะแต่ว่าเราก็พยายามชื่นชมเนาะ
คุณ
แอคมิวมิวอ่ะ เธอล่าสุดคือเขาเป็นเขาเป็นแบบกระเทยแล้วก็ยังคงตรงนั้นไว้อ่ะ
เออเออเออ
แล้วคือผู้ชายดีมากผู้ชายเป็นแบบ ไทยบ้านแบบดำแดดแบบ นักมวย feel นั้นอ่ะ
พี่ฟ้าชอบเลยพี่ฟ้าชอบเลยพี่ฟ้าชอบเลย
ชอบเลย taste taste
เทสเทสมาก
ส่งลิงก์ให้หน่อยสิอันไหน
แต่ ที่สุดนี่นี่คือ หลายรอบมากเว้ย พี่เจมส์พี่เจมส์หาย
เออ พี่เจมไปแล้วอ่ะงั้นพวกเราก็พอกันแล้ว
โอเคแม่
พี่เจมส์พี่เจมส์โดน strike
โดน strike แล้วเออ
right
ไปไว้คุยกันพักผ่อนกันดีกว่า เนาะทุกคน
บ๊ายบายแม่สวัสดีเจ้า
บ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ
หายไวๆค่ะ
พี่ตอนยอน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พี่ต่อยอนอะไร
ไม่พี่ตอนยอน
มึงจะ
bye bye ไง
อ๋อไปพร้อมจะพักผ่อนยัง
ได้สิได้สิ
ไป
เอออีกวันสองวันผมก็ออกแล้วอะ แต่ผม
มึงเลิกพูดเถอะ
หา
เนาะเลิกพูด แต่กูก็วันสองวันเหมือนกัน
ผมว่า ผมว่าแล้ว ผมออกพี่เข้า
อีเวน
เหมือนตอนนั้นที่เราคุยกัน ผมว่าผมออกพี่เข้าแน่เลยว่ะแล้วทีเนี้ยพี่ออกปั๊บพี่ออมสินเข้าต่อ
ทุกอย่างที่พูดมันตรงไปหมดเลยอะ เออ งงไปหมดอ่ะไป
ทำไมเราไม่พูดทำไมเราไม่พูดว่าเราถูกเลขบ้าง มันจะ
เราถูกหวย
จะได้ตรง
เราจะถูกหวยกันหนักมาก
เออเราถูก เราจะถูกหวยกันงวดที่หนึ่ง แต่เราไม่ซื้อนะ
ใช่
เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า